ค่ะ สดจริง ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณอัตชัยหัดอ้านนะคะ ฝน
ใช่ค่ะ ก็รอรายงานอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ วันนี้นักแสดงมาในชุดที่เรียกว่า ครบชุดเลยทีเดียวเพราะว่ามีทั้งต้องมีในส่วนของอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามกับคุณอัธชัยหาดอ้าน รายงานสดจากบอร์ดคาสต์เลยค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มพี่ฝนครับบรรยากาศการบวงสรวงละครเรื่องบ่วงบรรจถรที่ค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะครับเพิ่งจบลงเมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้านะครับผู้จัดหน่องอรุโนชาและผู้กำกับหนุ่มอรรถพรนะครับก็ได้นำทีมนักแสดงนะครับมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งเลยซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็แต่งกายในชุดพีเรียดแบบชาวเชียงตุงตาม character นะครับมาร่วมงานร่วมพิธีกันนะครับซึ่งก็นำโดยมาริโอเมาเลอร์ในบทบาทของเหล่าเปิงครับใหม่ดาวิกาในบทของแพรนวลนะครับปั้นจันปรมะอโปณัฐวินเจสันยังซาร่าเล็กปรางกัณรันและอีกมากมายเลยครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวความรักข้ามภพแต่ไม่ข้ามชาติเพราะว่าตัวละครทุกตัวไม่ได้เกิดใหม่นะครับแต่ว่าอยู่ในภพเดิมนะครับแต่ว่าจะมีการข้ามภพเพราะว่าเรื่องราวเกิดจากแพรนวลนะครับหญิงสาวยุคปัจจุบันเนี่ยที่ได้ไปพบเจอกับเตียงไม้สมัยโบราณของชาวเชียงตุงนะครับและทำให้เธอเนี่ยได้ย้อนอดีตกลับไปพบรักกับเหล่าเปิงนั่นเองครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับพี่หน่องแล้วก็ทีมงานนะครับซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเตรียมงานกันมากว่า2ปีเลยทีเดียวแล้วผู้กำกับพี่หนุ่มอรรถพรก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมีการเขียนกราฟิกเมืองขึ้นใหม่ทั้งเมืองนะครับเพื่อใช้ในเรื่องนะครับนอกจากนี้เองกว่า 50% ของเรื่องเนี่ยจะไปถ่ายทำกันที่ภาคเหนือนะครับซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นการเปิดกล้องกันครั้งแรกก็จะเดินทางไปถ่ายทำฉากเปิดกล้องกันที่กำแพงแสนเป็นการพบกันครั้งแรกของพระเอกมาริโอมาเรอร์และใหม่ดาวิกานะครับพวกเขาพร้อมกันแค่ไหนลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับ ครับพี่หน่องครับ ละครเรื่องบ่วงบรรจถรเวอร์ชัน2016 นี้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็นี้เราเตรียมการมาหลายปีแล้วนะคะทั้งบทแล้วก็การเตรียมงานแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของนักแสดงนำของเราเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่น้องโอ้น้องใหม่นะคะได้มาเจอกันในเรื่องนี้และมีพี่หนุ่มนะคะมาช่วยดูแลการกำกับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ตั้งใจมากๆนะคะให้เป็นผลงานคุณภาพค่ะแล้วก็ในเวอร์ชัน2016 นี้นะคะเราก็ ทุกตัวละครเนี่ยค่ะก็ casting กันอย่างดีนะคะแล้วก็คิดว่า บทประพันธ์ที่ต้องบอกว่าคุณกีรติชนานะคะเป็นบทประพันธ์สุดแสนรักของคุณกีรติซึ่งพวกเราทุกคนก็เต็มที่กับเวอร์ชันปี 2016 นี้ค่ะ
ความพร้อมของพรุ่งนี้ก็คือว่าผมให้พี่โอไปเรียนคิวบูฝึกวิชามวย แบบล้านนาแบบทางนู้นเขาทาง12วันนาเขาซึ่งเป็นวิธีการ รำมวยอีกแบบนึงซึ่งไม่เคยเห็นแน่ๆในงานโทรทัศน์เมืองไทย เรื่องของการทำงานต่างๆ โดย production แล้วก็เนื่องจากตอนนี้เป็นพศนี้แล้วนะครับ ก็มีวิธีการเล่าภาพในมุมมองของพศนี้มากขึ้น คือถึงจะเป็นงานพีเรียดหรือว่ามีส่วนหนึ่งของงานที่เป็นงานย้อนยุคก็จริงแต่ วิธีการนำเสนอก็พยายามจะทำให้มันใหม่ที่สุดทันสมัยที่สุด เท่าที่พศนี้เทคโนโลยีพศนี้จะ support ได้ครับก็รวมๆแล้วทั้งหมดแล้วครับเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกที่จะเขียนเมืองขึ้นมาหนึ่งเมืองด้วยแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ต้องเราพยายามจะดีไซน์ให้มันเป็นงานละคร รักโรแมนติกดราม่าที่ ใหญ่อลัง ครับ
ก็ต้องปรับตัวเยอะเลยครับ เพราะว่าโอ้เองก็ไม่เคยได้ลอง เจอมวยล้านนามาก่อนครับ ปกติก็จะเป็นมวยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็ได้มาซ้อมด้วยแล้วก็เมื่อวานได้ลองขี่ม้าครับ ผมก็โอเคครับใช้ได้ฮะก็เรื่องบทเราจะไม่ได้พูดเป็นภาษาเหนือนะครับ ก็จะเป็นพูดเป็นภาษากลาง แต่ว่าก็จะมีบางตัวละครที่จะพูดเหนืออะไรเงี้ยครับ แต่ของโอเองก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องคำพูดหรือว่าบทอะไรเงี้ยครับ ก็จะ ยากในเรื่องของคิวบูอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
หมายว่าในเรื่องของ character ค่ะยากอยู่แล้วแพรนวลนะคะแล้วก็ พีเรียดก็จริงแต่แพรนวลเนี่ยก็คือคนในยุคปัจจุบันที่ไปศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ตามละครไปด้วยนะคะก็ถือว่าคนดูก็จะได้เรียนรู้ไปกับตัวแพรนวลด้วยว่าไปเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ตัวแพนวลจะหลุดเข้ามาในเชียงตุงผมว่ามันก็สุดยอดแล้วฮะแล้วก็มันจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆ มีคนอีกหลายคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นผมว่ามันก็สนุกดีครับเท่าที่อ่านดูแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับที่จะได้เล่นครับ
ส่วนบรรยากาศด้านหลังของผมตอนนี้นะครับทีมนักแสดงก็กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจมาทำข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายสิบสำนักเลยทีเดียวครับและนี่คือบรรยากาศสดๆจากค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณอัตชัยหาดอ้านนะคะ โอ้โฮ สื่อมวลชนทีมงานเยอะจริงๆนะคะ
มากเลยค่ะ เรียกว่ารุมกันจนไม่เห็นนักแสดงที่สัมภาษณ์อยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ว่ากำลังสัมภาษณ์ใครอยู่นะคะ
ค่ะนี่ถ้าเราไม่ได้สัมภาษณ์ตอนเช้าก่อนเนี่ยเราคงไม่ได้ฟังนะ เรื่องราวต่างๆ จะเห็นว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นผลงานร่วมงานครั้งแรกกันระหว่าง
ค่ะ พี่หนุ่มอรรถพรกับค่ายบอร์ดคาสต์ด้วยนะคะ
พี่หนุ่ม กับ ใช่ไหมคะอืม
ก็รอติดตามค่ะ พรุ่งนี้เปิดกล้องถ่ายทำเป็นวันแรกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศและโต๊ะข่าวขอเมาส์ค่ะ
ค่ะ